การกดไลค์และติดตามของคุณ คือกำลังใจที่ทำให้เราสร้างนิทานดีๆ ต่อไปค่ะ
นานมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ล้อมรอบไว้ป่าใหญ่ และในป่านั้นก็มียักษ์ตัวโตอาศัยอยู่ ยักษ์เปียะ ผู้ที่ไม่ได้ชอบทำเหมือนยักษ์ทั่วไป เพราะสิ่งที่เขารักที่สุดคือ ขนมเค้ก ทุกวัน ยักษ์เปียะจะแอบมองดูร้านขนมเค้กในหมู่บ้าน เห็นคุณลุงทำเค้กอย่างสวยงาม และแอบฝันว่าสักวันเขาจะได้ลองทำเค้กเอง วันหนึ่ง ยักษ์เปียะรวบรวมความกล้าสะพายกระเป๋าใบใหญ่ แล้วค่อยๆเดินเข้าไปในหมู่บ้าน พื้นดินสั่นสะเทือน ชาวบ้านตกใจวิ่งหนีหมด แต่ยังมีคุณลุงคนทำเค้กที่ไม่ได้หนีไปไหน เขายิ้มแล้วถามว่า คุณยักษ์ มีอะไรให้ลุงช่วยไหมจ๊ะ คุณลุงสอนยักษ์เปียะทำเค้กทีละขั้นตอน ยักษ์ต้องใช้มือใหญ่อย่างระมัดระวัง คนนวดแป้งเบาๆ เหมือนกำลังกอดลูกแมว ในที่สุด ยักษ์เปียะก็ทำเค้กสำเร็จ เค้กก้อนนั้นใหญ่พอๆกับบ้านหนึ่งหลังเลยทีเดียว ยักษ์เปียะแบ่งเค้กให้ทุกคน ทุกคนได้ลิ้มรสขนมเค้กแสนอร่อย และตั้งแต่นั้นมา ยักษ์ก็กลายเป็นเพื่อนรักของชาวบ้าน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินใครจากรูปร่างภายนอก เพราะแม้แต่ยักษ์ตัวโต ก็มีหัวใจที่อ่อนโยน และความฝันที่งดงามเหมือนทุกคน และนี่คือ เรื่องราวของ ยักษ์เปียะกับขนมเค้กแสนอร่อย
Your likes and subscriptions are the magic that keeps these stories alive.
ขอบคุณที่ติดตามนิทานเรื่องนี้ พบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ